การทำบุญสะเดาะเคราะห์เขาต้องใช้กำลังของอาติตังสยาน ถอยหลังดูว่าเคราะห์มันมาจากไหน และทำอย่างไร มันจึงจะมีผล ถ้าทำกันส่งเดช เสร็จ การทำบุญสะเดาะเคราะห์เขาถือเป็นการทำให้เป็นบุญขึ้นมา ถ้าทำเรื่องชดใช้หนี้ต้องถามเขา ไอ้เคราะห์จริงๆ มันหนีไม่พ้นหรอก อย่างมากที่สุดก็ได้แค่หนักเป็นเบาไปนิดเดียว เพราะคำว่าเคราะห์เกิดจากกรรมที่เป็นอกุศลเดิมที่เราสร้างมันไว้ และกรรมที่เป็นอกุศลเราหนีไม่ได้ กรรมบางอย่างมันตามเรามาตั้งพันชาติ มันยังไม่มีโอกาสให้ผลก็มี มันคอยจังหวะอยู่นั่นแหละ ถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ มันก็หวดเมื่อนั้น กรรมบางอย่างให้ผลในปัจจุบัน กรรมบางอย่างให้ผลในชาติต่อไป สิ่งที่จะบรรเทาได้ก็สร้างกรรมที่เป็นกุศลให้มันหนัก และให้มีกำลังสูงกว่า เหมือนหมาไล่กัดเรา เราก็ซ้อมวิ่งไว้ ถ้าเรามีกำลังมาก เราวิ่งเร็วกว่า หมาตามกัดไม่ทัน ทำดีหนีเคราะห์กันดีกว่านะ โอวาทธรรม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง